เริ่มครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อศรีชัยเหมฤดีนะฮะเป็นพนักงานบริษัทโดยทั่วไปเลยละ นะ ที่จะมาบันทึกเทปวันนี้จะมาชี้แจงให้ทุกท่านเข้าใจว่า <coughs> ผมได้รับคำแนะนำจากน้องโอคุณนะมาแนะนำพวกอาหารเสริม คือจมูกรำข้าว กับน้ำมันรำข้าวนี่แหละ ตอนแรกผมก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจนะ ผมก็เลยลองทดลองดูว่าเอาทดลองของดูก่อน นะ ในช่วงนั้นที่ผมไปทดลองนะรู้สึกผมเป็นความดัน ผมมีความดันสูงมาก ผมก็เลยลองดูลองทานดูพอทานไปประมาณสักเดือนครึ่งนี่ ไปตรวจที่คลินิกนะ ความดันจากประมาณ297ครับ <coughs> 125เนี่ยนะฮะมาลดลงเลย จาก200กว่าลดลงเหลือ130กว่าแล้วก็ ทับ90กว่าพอไปหาหมอหมอก็บอกว่าโอเคความดันคุณปกติ ผมก็เลยโอ้ดีใจนะว่า มาได้อาหารเสริมตัวนี้นี่ได้ผลจริงๆพอดีก็เลยกลับโทรติดต่อมากลับไปหาน้องโอคุณ นะน้องโอคุณก็เลยแนะนำว่าถ้ายังไงนี่ ชักชวนผมเข้าไปเป็น <coughs> ผู้ขาย แนะนำอาหารเสริมตัวเนี้ยในระบบเครือข่าย นี่ผมก็เลยคิดว่าโอเคผมจะลองดูก็เลยเข้าไปศึกษางานเกี่ยวกับระบบเครือข่าย แล้วก็เลยมาถึงปัจจุบันนี้ผมก็เลยตกลงทำเพราะว่าเคยทำมาหลายที่แล้วนะอย่างพวกขายตรงทั้งหลายนี่ก็เคยทำหลายที่แล้วมันไม่ได้ผลนะ แต่ที่จุดที่ผมเน้นส่วนใหญ่ก็คือว่าต้องการสุขภาพ เพราะตัวนี้ดีน้ำมันจมูกรำข้าวนะพี่สาวผมอายุ70กว่าแล้วก็เอาตัวนี้ไปทาน นะลูกชายก็อายุ18อ้วนมากเลยน้ำหนักเกินมาตรฐานน่ะ ก็เขาก็น้ำหนักเขาก็ลดลงจากเอว40เอว44ลดเหลือประมาณเอว ตอนนี้ขนาดนี้เอว40นะเอว40ลดลงมาตั้ง4นิ้ว นะส่วนปัญญานี่ก็ เขาก็เป็นความดันเขามาทานตัวนี้เหมือนกันก็เลยลงสรุปแล้วว่าผมก็เลยให้ทานทั้งครอบครัวทีนี้ผมเห็นมันได้ผลจริงๆ สินค้าตัวนี้ที่ มีความมั่นใจผมตัวผมเองนะมีความมั่นใจว่ามาตรฐานเขาใช้ได้นะฮะไปเริ่มไปศึกษาเกี่ยวกับระบบ การขาย แบบเครือข่าย ก็เริ่มรู้สึกว่าเห็นว่าดีตอนนี้ผมก็เลยทุ่มตัวเข้ามาเต็มที่ นะฮะอันนี้คือประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ผมมาชี้แจงให้ พวกผู้ค้าที่ยังลังเลใจนะยังไม่ตัดสินใจถ้าไงก็ มีอะไรก็โทรผมจะให้เบอร์ไว้นะโทรมาหาผมได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ